เราไม่ได้สู้กับใครบางคน นะคะเราไม่ได้แค่สู้กับรัฐบาลประยุทธ์เท่านั้นแต่เราสู้กับตัวระบบที่ใหญ่มากๆแล้วหลายๆปัญหาเนี่ยนะคะ มันสู้กับทั้งระบบในแง่ขององค์กรสถาบันกลไกรัฐที่มีอยู่แล้วมันสู้กับตัววัฒนธรรม ของสังคมไทยด้วย เวลาที่เราพูดถึงศักดินาจงพินาศในสังคมนี้เนี่ยนะคะ แต่อยากให้เข้าใจว่ามันคงไม่ได้หมายถึงแค่กลุ่มองค์กรสถาบันเท่านั้นหรือคนที่อยู่ในอำนาจเท่านั้น ศักดินาที่จะต้องพินาศด้วยนั่นคือวัฒนธรรมศักดินา ซึ่งดิฉันว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่มันโอบอุ้มให้ตัวระบอบเนี่ยมันเดินอยู่ได้ เรามักจะมองกันว่า ระบบราชการที่แข็งทื่อตายตัวที่สุดเนี่ยนะคะคือตำรวจและทหาร แต่ฉันคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรายังเห็นตำรวจนะคะที่ปฏิเสธที่จะยอมรับอำนาจบางอย่างปฏิเสธที่จะถูกโอนย้ายไปทำงานในสิ่งที่เขาไม่ต้องการจะทำนะคะเรายังเห็นปฏิกิริยาของทหารบางคนที่ออกมาเล่าเรื่องเราฟังมันมีคอร์รัปชันอย่างไรบ้างใน กองทัพ แต่เราเคยเห็น เคยได้ยินเสียงจากตุลาการไหมคะ ไม่เคย นี่แค่นี่ต่างหากคือสถาบันที่ระบบวัฒนธรรมศักดินานั้นแข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งแม้กระทั่งเราไม่ต้องพูดถึงว่าการบังคับใช้กฎหมาย โดยที่ไม่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลยนั้นมันเกิดขึ้นมา มากกว่า10 ปีนะคะตั้งแต่หลังประหาร 2549 ที่กระทำตั้งแต่พรรคการเมืองนักการเมืองกับประชาชนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งวันนี้พวกคุณนะคะเยาวชนรุ่นใหม่ก็กำลังเผชิญกับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้การบังคับใช้ 112 การอย่างกว้างขวางการปฏิเสธไม่ให้รับการประกันตัว นะคะ คุณจะเห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่มีเสียงจากตุลาการไม่ว่าจะเป็นอัยการหรือศาลต่อสิ่งเหล่านี้เลย
เมื่อถึงการบริหารบุคคลเนี่ยการบริหารบุคคลของพวกคุณก็คือคุณเลือกกตกสปหมายถึงคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเนี่ยคุณเลือกกันเองเป็นระบบภายในของพวกคุณใช่ไหมฮะไม่มีคนนอกเข้าไปดู เพราะว่า อ้างหลักอิสระของผู้พิพากษาตุลาการนะอันนี้มันเป็นหลักที่อ้างว่าเพราะว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคนของที่บัญญัติกับบริหารเข้าไปเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เสียอิสระของผู้พิพากษาตุลาการซึ่ง มันไม่เกี่ยวเลยถูกไหมฮะมันไม่เกี่ยวเพราะว่าถ้าเกิดว่าแต่งตั้งแล้วคุณอิสระ มันไม่มีใครการไปแทรกแซงคือทำลายอิสระแต่กระบวนการในการได้มาซึ่งตัวคนเนี่ยที่เข้ามาเป็นผู้พิพากษาตุลาการคุณได้มาอย่างไร ถ้ามันเป็นระบบปิดก็แปลว่ามันก็คืออยู่ในแวดวงเดียวกันถูกไหมฮะอำนาจอื่นๆเนี่ยไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะผู้พิพากษาบ้านเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับประชาชนอยู่แล้ว ถามว่าผู้พิพากษาจะรู้สึกได้ยังไงว่าอำนาจที่เขาใช้อะมันเป็นอำนาจของประชาชน ถ้าเขาไม่มีจุดเชื่อมโยงอะไรกับประชาชนเจ้าของอำนาจ